ป่ะ พวกเนี้ยสิบแปด แต่ skin วงแหวนนะสิบหกใช่ไหมสิบหกแปดสิบใช่ไหมแล้วเมื่อกี้เท่าไหร่สิบแปด ก็เพิ่มมาอีกสองอ่ะก็ประมาณ คราวนี้พี่จะไม่แม่ครั้งคืนแรกแล้วพี่ขอโทษจริง เนี่ยแปดสิบแล้วเมื่อกี้เท่าไหร่ ก็เพิ่มอีกสองก็เป็นเจ็ดสิบป่ะ สิบแปดคูณห้าเนี่ยแบบมันก็อืม เก้าสิบ สิบแปดก็เก้าสิบอันตีไปร้อยนึงอ่ะเหลือ ถ้าอยากได้นะ skin พวกเนี้ย ถือว่าโอเคอยู่นะพวกเนี้ย พี่มีเพนได้ไงวะพี่งงมากเลย ก็ สิบหกแปด สิบหกแปดสิบใช่ไหม ก็แปดสิบอัน ก็ซื้อแพ็คตรงนี้ใช่ไหม ถ้าใครมีคัมภีร์ก็ซื้อตรงนี้ รูดสุดตรงนี้ก็จะได้ เจ็ดสิบห้าอันร้อยแปดสิบหกรีบมาซื้อนะเรียกว่าก็ซื้อนี่ได้ได้ให้สิบอันถ้าซื้อสองแพ็คเจ็ดสิบห้าบวกกับอีกห้าสิบก็ได้ร้อยร้อยกว่านะร้อยยี่สิบห้า ร้อยยี่สิบห้าก็มีโอกาสไปลุ้นพวก skin ลิกตรงลิกเตอร์ได้แล้วนะ คือแต่ใครมีคัมภีร์ดองไว้คือดีมาก ดีต่อใจอ่ะ ถ้ารวมกันเท่าไหร่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวกูว่ากูได้กดซื้อแน่เลยว่ะพี่ว่าพี่ว่าเบอร์เบลอไงก็ไม่รู้เนี่ยเบลอเบลอเนี่ยร้อยแปดสิบอันนี้ร้อยเก้าสิบ ร้อยเก้าสิบก็ตีไปก็ไม่ถึงสามร้อยห้าสิบเนาะถ้าใครไม่มีมาซื้อชุดเนี้ยก็น่าจะได้ลิกเตอร์แล้ว เฮ้ยพี่ต้องสุ่มป่ะแต่พี่ขอเอาให้ได้ skin อู้มีร้อยสี่สิบ โอเคเลยสวยงามนะ อาเต้มีแล้ว เราไม่ได้เล่นซีเนียล ฮาโลวีน ก็เสียงคนมาหนึ่ง อ่ะโอเคคนไปแล้ว ถ้าเราไม่อยากเล่นกิจกรรมเราก็ มาซื้อแบบนี้ก็ได้นะน้องๆ แต่พี่ซื้อให้ดูนะเอ้ยไม่พอมีอยู่ร้อยห้าสิบ ได้สองแพ็คอ่ะ โอเคครับได้สองแพ็คนี่ไหมเปิด อ่ะสองแพ็ค ร้อยยี่สิบเท่าไหร่ร้อยยี่สิบสี่ เพราะว่าไอดีนี้ก็คงไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เล่นอันนั้นนะ เหลืออีกแพ็คหนึ่งหกสอง ป่ะเดี๋ยวพี่เล่นให้ดูขอโทษทีนะที่มันนานหน่อยคลิปนี้ พี่ก็ สล็อตมากเลยจะหลับแล้ว เอาอะไรดีอ่ะเล่นกิจกรรมไหนดี ได้กิจกรรมใหม่ให้ดู